คุณผู้ชมครับหลังจบรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันกรณีที่มีผู้ร้องเรียนครับเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่มีทางเข้าออกหลังเพื่อนบ้านตีสังกะสีปิดทางเข้าออกในที่ดินของเขาจนทำให้ผู้ร้องเรียนเนี่ยต้องแอบไปขอรปภ.หมู่บ้านหรูที่อยู่ติดด้านหลังบ้านขอมุดแนวต้นไม้ของหมู่บ้านใช้เป็นทางเข้าออกชั่วคราวเด็กและคนป่วยที่อยู่ในบ้านจะออกจากบ้านก็ออกไม่ได้ต้องมุดแนวต้นไม้เข้าบ้านแทนคุณดาครับซึ่งเธอเป็นผู้ร้องเรียนนะครับมาเล่าว่าตนเนี่ยเข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ประมาณสัก2ปีโดยเป็นบ้านที่รับมรดกมาจากคุณลุงจรัสซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนก่อนหน้านี้อยู่มา2ปีไม่เคยมีปัญหาอะไรกันแต่ที่ดินของบ้านหลังนี้มันมีทางเข้าออกทางเดียวคือตรอกแคบๆทางซ้ายมือของบ้านที่เป็นที่ดินของเพื่อนบ้านชื่อว่าคุณป้าสมศรีส่วนทางด้านหลังครับเป็นแนวกำแพงของหมู่บ้านทางขวามือเป็นแนวต้นไม้สูงของถนนเข้าหมู่บ้านหน้าบ้านเป็นที่ดินของคนอื่นตลอด2ปีที่ผ่านมาครับคุณดาเองไม่เคยได้ติดต่อพูดคุยกับป้าสมศรีเลยจนกระทั่งวันดีคืนดีครับคุณป้าก็เอาสังกะสีเนี่ยมาปิดทางเข้าออกซึ่งคุณป้านะครับบอกว่าจะเอาที่ดินตรงนี้ไปก่อสร้างเป็นอาคารสำหรับให้เช่าเป็นที่จอดรถซึ่งคุณดาและคุณป้าสมศรีได้เข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักเนื่องจากทางผู้กำกับโรงพักเชิญ2ฝ่ายไปเจรจาในครั้งนั้นครับผู้กำกับเสนอว่าระหว่างรอศาลตัดสินเนี่ยให้ทางคุณดาเนี่ยจ่ายค่าเช่าที่ดินได้หรือเปล่าเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ทางเข้าออกก่อนแต่คุณป้าเนี่ยไม่ยอมคุณป้าไม่ได้อยากได้ค่าเช่าเพราะยังไงก็จะใช้ที่ดินตรงเนี้ยก่อสร้างเป็นที่จอดรถเมื่อวันที่6มกราคมครับป้าสมศรีเองก็มีการเอาสังกะสีเนี่ยมาปิดทางเข้าออกทำให้วันที่7ที่ผ่านมาทางคุณดาไปร้องต่อศาลขอคุ้มครองชั่วคราวซึ่งศาลมีคำสั่งในวันเดียวกันนั้นเลยสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้ทางป้าสมศรีรื้อสังกะสีออกก่อนระหว่างที่มีการรอคำตัดสินในเรื่องสิทธิ์โดยค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนป้าจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเอาออกแต่อย่างใดนอกจากปิดปากซอยครับยังมีการปิดแผ่นสังกะสีปิดตรงประตูบ้านซึ่งอยู่ในซอยอีกชั้นหนึ่งซึ่งทางทนายแก้วมองว่าที่ปิดหน้าปากซอยน่ะน่าจะไม่ได้มีความผิดอาญาแต่การปิดซ้อนปิดตรงประตูบ้านมันเป็นการรบกวนมันไม่มีความจำเป็นต้องปิดขนาดนี้ทางคุณดาสามารถไปแจ้งความได้ส่วนเรื่องคำสั่งศาลที่ให้ป้ารื้อถอนสังกะสีที่ปิดทางป้าสมศรีก็สามารถไปยื่นโต้แย้งต่อศาลได้ ว่าคำสั่งมิชอบแต่ยังไงก็ตามต้องยึดคำสั่งศาลล่าสุดคือให้รื้อก่อนจะปิดค้างไว้ไม่ได้เป็นการละเมิดคำสั่งศาลถ้าติดต่อป้าสมศรีไม่ได้ก็ให้ทางกรมบังคับคดีเนี่ยมาจัดการให้ช่างเนี่ยเข้ามารื้อถอนโดยให้ทางคุณดาเนี่ยสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อนแต่หลังจากคุยเรื่องราวทั้งหมดมานี้ครับได้กว่าครึ่งรายการซึ่งคนดูเนี่ยก็ออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็มองว่าคุณป้าเนี่ยมีสิทธิ์ในที่ดินของตัวเองการที่คุณดาจะมาอ้างว่าอยู่มาหลายปีไม่เห็นต้องจ่ายเงินเลยมันอ้างไม่ได้ปรากฏว่าเรื่องราวมันพลิกครับคุณผู้ชมตอนที่ถามถึงคนรุ่นก่อนคุณดาที่อยู่มาก่อนตลอด40ปีก็ได้รู้ความจริงที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยต้องเริ่มคุยกันใหม่คือความจริงที่ว่าที่ดินแปลงใหญ่ทั้งหมดเนี้ยเคยเป็นของสามีป้าสมศรีมาก่อนที่ป้าสมศรีเอามาตัดแบ่งขายให้กับคนอื่นๆโดยที่รู้ก่อนแล้วว่าที่ดินทุกแปลงที่ขายมันไม่มีทางเข้าออกซึ่งคุณป้าจะกั้นที่ดินทางเข้าออกทุกแปลงเอาไว้แม้กระทั่งทางเข้าออกของหมู่บ้านหรูครับที่เป็นทางหลักเข้าหมู่บ้านก็ยังต้องยอมซื้อจากป้าสมศรีในราคา2ล้านซึ่งไม่ใช่ทางตรงเป็นทางอ้อมลักษณะตัว L เพราะถ้าจะเข้าแบบตรงๆต้องเข้าผ่านตรอกที่ป้าสมศรีกั้นสังกะสีอยู่ตอนนี้ผ่านหน้าบ้านคุณดาตรอกตรงนั้นป้าสมศรีเคยเสนอขายให้กับหมู่บ้านในราคา100ล้านบาทครับคุณผู้ชมแต่หมู่บ้านเนี่ยไม่สู้ราคานี้เลยไปซื้อทางอ้อมในราคา2ล้านบาทแทนส่วนคนอื่นๆที่ซื้อที่ดินของป้าสมศรีไปทุกแปลงยังถูกปิดทางออกหมดสุดท้ายครับทางกรมบังคับคดีติดต่อมาเตรียมส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการเรื่องนี้ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.เพชรเกษมพร้อมไปอำนวยความสะดวกเป็นพยานในการรื้อถอนซึ่งเป็นไปตามคำสั่งศาลส่วนผิวทางผิวถนนที่ทางป้าสมศรีก่อสร้างจนทางขรุขระทั้งหมดก็ต้องปรับให้กลับมาเป็นปกติจนกว่าศาลจะมีคำสั่งด้วยท้ายที่สุดครับเรื่องลงเอยที่ต้องยึดคำสั่งคุ้มครองของศาลป้าสมศรีจะมาดึงหมายออกจะมาละเมิดคำสั่งศาลไม่ได้ส่วนหากทางป้าสมศรีจะไปใช้สิทธิอุทธรณ์ก็ว่ากันไปแต่ไม่เกี่ยวกันณตอนนี้ต้องรื้อถอนและคืนทางเข้าออกให้กับทางเพื่อนบ้านก่อนเป็นอันดับแรกขณะที่ล่าสุดเลยครับเช้าวันนี้เองครับทางกรมบังคับคดีเนี่ยก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้ามารื้อถอนสังกะสีโดยมีทางตำรวจสน.เพชรเกษมพร้อมไปอำนวยความสะดวกเป็นพยานในการรื้อถอนซึ่งเป็นไปตามคำสั่งศาลส่วนผิวทางผิวถนนที่ทางป้าเนี่ยทำให้มันขรุขระพังหมดเนี่ยก็ต้องปรับให้กลับมาเป็นปกติจนกว่าศาลจะมีคำสั่งด้วยโดยทางพันตำรวจเอกปราโมทจันทร์บุญแก้วครับผู้กำกับการสน.เพชรเกษมครับเข้ามาดูแลความเรียบร้อยเปิดเผยว่าได้คุยกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายซึ่งทางคุณป้าสมศรีเนี่ยขอไม่พูดอะไรให้คุยกับทางทนายความแทนซึ่งทางทนายความของคุณดาก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางทนายของป้าสมศรีแล้วในเรื่องการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายก็ให้สองฝ่ายไปใช้สิทธิ์ทางศาลกันต่อไปส่วนวันนี้ครับต้องรื้อถอนสังกะสีให้ทางคุณดาเนี่ยใช้เป็นทางเข้าออกตามที่ศาลมีคำสั่งคุ้มครองก่อนซึ่งจะแล้วเสร็จในวันนี้เลยหรือไม่ก็แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีและผู้รับเหมา ว่าจะดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์วันนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเองก็มีการรายงานข่าวเรื่องนี้นะครับโดยฝากไปถึงคุณหมอ ซึ่งคุณหมอก็เป็นลูกของป้าสมศรีโดยบอกว่าคือท่านเองเนี่ยก็เป็นผู้มีความรู้ เป็นคุณหมอก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของชีวิตคนคนหนึ่งซึ่งป่วยด้วยอยู่ในบ้านหลังนั้นอยากให้ท่านละวางตรงนี้หน่อยไม่อย่างนั้นมันลำบากไม่อยากพูดมากไม่อยากก้าวล่วง